มีปืน
ตรวจเลือดก่อน มันเครียด
นี่ไงนี่อ๋อนี่ไงมันตรงนี้แหละมันได้ถ่ายรูป
ไหนอะอ๋อท้ายแล้วเหรอ
กดไปแล้วหนึ่ง
ปอข้างล่างมันมีไปอีกอะไปได้ปะเนี่ยเราจะไปข้างล่างหรือไปตรงนู้นนะ
ไปได้เดี๋ยวโอ้ย
เฮ้ยอะไรเอาเกือบแล้ว
กับ
<laughs> อันนี้ล่อซื้อล่อซื้อ <laughs> ถ้าเป็นเขาเดินเขาคง
เกือบแล้ว
<chuckles> ตาย
กดวิ่งด้วยเมื่อกี้
<chuckles>
ถ่ายรูป
เห็นรู้แต่ตรงนู้นมีกับดักนะขวามือตรงนู้น อ๋อมันกด E ได้นี่
ครบแล้ว
อันนี้ไง
อันนี้อะไร ไป ไอ้ทางนั้นน่าจะเป็นทางออกหรือมั้ง
อืม เชื่อแก ฮะมันกี่อันแล้วนี่
อ๋อเนี่ยอันนี้คือนิวเคลียร์
อ๋อโอเค มันก็คือหมดแหละครบ
หาย
อืม
โอ้นึกว่าน้ำมันหมดโอ้ย
<laughs>
อันนี้อะไรที่ปั๊มอ่ะมีปั๊มปะ
ใช่เหรอ เออใช่ๆๆแล้วมันจอดยังไงอะ
นี่
อา
โอเคเติมตัวนี้มีของไหม
เอาว่ะ
อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรหุ่นอะไรอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ ค่ะ
ไปดีกว่า
มันเติมไปยัง
เติมไปแล้วมันเขียวอ่ะ โอเคโอเคจอดตรงนี้แล้วกัน
ใช่ จอดตรงนี้เลย ทำเวลา
ทำเวลา
ทำเวลาค่ะ
เตรียมสู้ เอ้ยมีปืนนี่เจอปืนพลุ
ไหนอะ
เนี่ย แล้วก็เรามีขวดเหล้าเนี่ยตรงโต๊ะนี่
ฮะ อันนี้คือขวดเหล้าทำอะไรได้อะ เก็บไม่ได้เหรอขวดเหล้าอะ
ไม่รู้ กดไม่เห็นได้
เออว่ะ จ้อจี้มาก
เก็บยังกับปืน
เก็บแล้ว ใช้เสร็จก็โยนทิ้งอะ
ตรงนี้ให้ทำอะไร Base Camp 2 Connect Satellite กับ Upload File โอเค
นี่ปะ อัปโหลดอะไรอะ
ไม่อันนี้ดิ
ฮะ อันนี้คืออะไรนิวเคลียร์
ไม่ใช่อันนี้
เอาแล้วกดไงอะกดออกยัง
Unable to connect satellite หาจานดาวเทียมให้หน่อย
Subject Upload Satellite Error ออกยังไม่ได้
ต้องหาจานดาวเทียม
แล้วไอ้คอมนี้มันให้กดอะไรอะเขาอยากรู้
เฮ้ยเจอหมาละ
ไม่มีอาหาร <chuckles>
เฮ้ย เอาเหล้าให้มันได้ไหม
ฮะปออธิบายทีดิอยากรู้อะ
อะไร
ไอเนี่ยไอคอมเนี่ยที่มันมีให้เลือกคืออะไรอะ นิวเคลียร์
มันเอาไว้เช็ค
อัน
สถานะ
อ๋อ
โอ้ยไอ้เหี้ยหนอน
นอนอะไรอะเขาไม่
หนอนใต้หิมะ
มีไฟฉายเลย
โอ้ยปืนว่ะ
เสียงอะไรอะ
เสียงพลุ อิว
ไปตรวจเลือดก่อนเลย
โอ้ย ปืนเต็มเลยแบม
อ๋อ
แฟนนี้เหลือหนึ่งถ้าปืนเก็บไว้ดีกว่า
ปืน
เพราะคุณรู้สึกว่ามันกำลังจะมา
งั้นก็ยิงก่อน
เออ
แล้วค่อยทิ้ง
ใช่
แล้วใครมาฮิฮ่าแห่อยู่ข้างนอกหรือเปล่าเนี่ย
ได้ยินเหรอ
เสียงอะไรไม่รู้นั่นไง <coughs> เสียงอะไรก็ไม่รู้เก็บก่อนฮะ
เฮ้ยมันไม่ตายเหรอเฮ้ย อะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะ
ปอไปไหนอะ
มันเต้นเหรอ
ไม่ไอ้เหี้ยกูติดเชื้อยังเนี่ย กูติดเชื้อยังเนี่ยกูตรวจเลือดก่อนอีกรอบเครียดเครียด <laughs>
มีการติดเชื้อเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ขอลอง
ก็มันมีตัวอะไรมาไม่รู้แล้วเขาก็ยิง และอันนี้มันใช้ทุบได้ปะ
ไม่รู้ลองแล้วมันไม่อันเนี้ย ไป ไม่มีอ่ะช่วย
แต่ flare แม่งโคตรแรงเลยนะ
เดี๋ยว
พูดถึงอะ
ช่วยมองหา Satellite หน่อย
นะ โอ้เสียงไป
โอ้ยได้อีกแล้วปืน
อ๋อ มันไม่มีช่องถือแล้วอะหรือโยนระเบิดทิ้ง
เอาระเบิดทิ้งไปเลยระเบิดไม่ค่อยนี่ อันนั้นอะไรวะนะ
ก็คือระเบิดมันแรงเกินอะใช่เปล่า
มันป่ายากอะ
เออแล้วมัน
เอ้ยกูเจอกี้แล้วเจออันนี้ด้วย
เฮ้ยเขาขอโยนไฟฉายแป๊บหนึ่ง เอาอันนี้ <chuckles>
เฮ้ยมันมามันมามันมา มันอยู่ข้างนอก
ไหนวะ มึงเข้ามากูมี flare เอ๊ยกูกัน flare พร้อมยิง อัดหน้า หือ เขาอยากรู้ว่าไอ้สีแดงๆที่ตรงเท้าเราคืออะไรอะจำนวนเลือดที่เสียไปเหรอ <chuckles> หรืออะไร <laughs>
น่าจะเป็นเลือดอุ้ยมาสองตัว
Oh my god
เอ้ย
โอ๊ยแล้วยิงไม่ทันนะหรือมันอะไรนี่โอ๊ยหัวเขาขาดเปล่าโอ้
เอ้ย มัน ไม่ ล้มไม่เฉย
เขาติดเชื้อแน่เลย เขาฉีดยาเลยได้เปล่าเขามีเข็มอะ
ฉีดดิ
อ๋อคือเลือเออเขาเสียเลือดครึ่งหนึ่งนี่เขาจะตายแล้วถ้าสมมุติว่าเขาฉีดอันนี้อะ
หา
หายเปล่า ไอ้เหี้ยไม่หายเลยมันคืออะไรอะฉีดอะไรไป
ไม้
เลยคือ
ไม่ไอถ้าไอ ตัวเลือดอะน่าจะต้องกินยามั้ง
เฮ้ยงั้นเหมือนเขาจำได้ว่ามันมีพิล ตุได้ยินเสียงอะไรเปล่า
ไม่ เสียแบบไหน
เสียงมันดูระทึกเหมือนกับจะมีศัตรูมา มีเสียงแห่
โอ้ยหน้าประตูหน้าประตู หน้าประตู โอ้ย
ติดยังอะ
มึงยิงไม่โดนไอ้ชัด
อ้าว โอ้โฮแล้วเปลืองเลยเสีย หมดเขาหมดอาวุธแล้ว อ้าวปอตายเหรอ
ไม่ตาย อยู่ข้างล่าง
มีอาวุธเปล่าเขาไม่มีอาวุธแล้วนะ
เนี่ยมีปืน
อ๋อ แล้วกระสุน4นัด
มันตายแล้วเมื่อกี้
ตายแล้วมันหนีไปแล้ว
เฮ้ย
อ้าว เฮ้ย เฮ้ยอันนี้คือโดนขัง
อะไรนี่ เอ้า เดี๋ยว
หรืออะไรนี่
โอ้ย
เออ
อะไรอะ
อะไรอะ ประตูพัง
หนอนเหรอเมื่อกี้
เออน่าจะใช่นะ คนเท่อะ
มาแล้วมาแล้ว ไอสัตว์
โอ้ยหัวลั่นไปหนึ่งที
เออ headshot นะมึง
หัวหลุดเลย เอ้ยอย่าไปเปลืองกระสุน <laughs> แหม
<laughs> เพื่อความชัวร์ไง
หัวมันหลุดแล้วฝีมือการยิง headshot ของเขานั้น
อ๋อเนี่ยมันเครื่องปั่นไฟมันพังเมื่อกี้ ประตูมันเลยล็อก ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินนะ ลูกโม่อะเขาเท่เลย แต่ว่าเราต้องไปไหนนี่ตอนนี้ <chuckles>
เราต้องหา satellite ด้วยกันเพื่อเชื่อมต่อ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่า Satellite คืออันไหนอะ
คือตอนนี้กูมองไม่เห็นไงมันมืดมาก
อะ เขาเดินไปกับแก อ๊ะ
เฮ้ย
อะไรอะ <chuckles> อะไรอะ
เอ้า
เกิดอะไรขึ้นอะ อะบอก <chuckles> เขาตายเลยอะ
เอ้ามึงเหยียบอะไรอะ
เขาโดนอะไรนี่ เฮ้ยแล้วเขาเป็นผีว่ะ
เอ้า
ปอมันอยู่ข้างในอ่ะแล้วเขาโดนอะไรอะเขาโดนกับดักเหรอ
ไม่เห็นมีนี่กับดักอะไรอะ
แล้ว กับดักมันเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วเขาเดินโดนอะไรอะเบิดอะ
<laughs>
<chuckles> เอ้า เขาถูกเรียกเหรอ
เออ
เอ้า
มันกดผ่านคอม
กดผ่านคอมเฉย ปอ
หืม
เขาเขาออกจากหน้านี้ไม่ได้
โอ้ยไอ้เหี้ยผี
แล้วเขาตายอีกแล้วเอียงนี่ กูดูคอมแป๊บเดียวเองอะ <chuckles>
<laughs> โอ้ยหัวขาด
แม่งเอ้ยคอหลุดแล้ว อ่านคอมแป๊บเดียวเองอะ กดอะไรไปอะเมื่อกี้
ไม่เมื่อกี้มึงน่าจะกดอยู่แล้วผีมันไปตีหลังมึงอะ
report material Collect Nvys Alive Good Standing Lemony Dead <chuckles> Good Standing
ไอ้เหี้ยเราไปตรงอื่นไหมอ๋อนี่ไง
หึ
ไอ้นี่เปล่า satellite อะ
ไหนอะ
ใน map อะ
อะไรอะ
มันมี satellite อะเห็นปะ
อ๋อใน map เออ <laughs> แต่ว่าเขาไม่เห็น
เออ
map นะแต่เขาจำได้อยู่
เดี๋ยวขอลองไปดู
ใช่นี่ไงนี่ไง ปอมันต้องมาทางจะไป base camp เนี่ยแหละแต่ว่าระหว่างทางอะเออนั่นปอปะ ปอขับตรงมาแล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงเอ้า ขับตรงไปหน่อยเนี่ยพอเห็นแสงกระพริบขวาปะนี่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 มันคืออันนี้ เออ น่าจะตรงนี้นะหรือเปล่าอ่ะ แต่แม่งมืดจัดเลยอ่ะ
ไม่มีเสียงเลย
เนี่ยข้างบนข้างบนมันมีไอ้ไฟกระพริบแดงๆอยู่อะ ตรงเนี้ยบันได
อ่าฮะเนี่ยกูกดแล้วกูโยกแล้วอะไรต่อ
แล้วก็ต้องกลับเหรอ <laughs>
ตรงนี้มันคือ satellite ก็คือกู
ไม่มี แล้วไม่มีสัญญาณบอกเลยเหรอ
มันเห็นบอกเลยเลยก็คือโยกเสร็จแล้ว คิดว่าติดแล้วเหรอมั้งหรือไม่ก็ต้องลงมาทำอย่างอื่นต่อ ด้านล่างมีอะไรกดมีตึกอื่นปะ
ด้านล่างมันคือมันมืดมากเลยอะ ไม่มีนะเออมีห้องอันเนี้ยห้องเนี้ยสำรวจยัง ห้องนี้มีให้เครื่องให้กด มีเครื่องให้คันโยกอะปอ อ๋อ หมีเหรอ ปอปอเห็นห้องขวามือปะหันหลังหันหลัง อ๋อ หลบหมีอยู่นี่นะ นี่นี่ห้องขวาไม่ไม่เดินอ๋อโอเคหลบก่อนก็ได้ เอ้ยมันมีอีกนะ เป็นผีแม่งก็มองไม่เห็นเว้ย โคตรมืด
เหมือนมันมีคันโยกมากกว่าหนึ่งอะ
ใช่ใช่นี่มันมีห้องนี้อีก ห้องตรงที่ใกล้ๆกับรถแกอะ เออแกเดินออกมาอ่ะเดินตรงมาเลี้ยวขวานิดนึงนี่นี่ห้องห้องข้างหน้าแกเนี่ยเลี้ยวขวา เออเนี่ยห้องเนี้ย
อ๋อนี่ไง connected satellite ก็คือต้อง
แล้ว quest อะ
เออใช่มันขึ้นอยู่
มันขึ้นของตรงนู้นด้วยปะแคมป์อะ base camp
ขึ้น ก็คือมันต้องมาต่อตรงนี้แหละไอ้ที่เราก็นั่งยืนวนตั้งนานนี่สัส
แล้วเราต้อง แล้วเราต้องกลับไปกดคอมปะ
ใช่
อ๋อ ก็คือเขาเป็นวิญญาณตามติดแกอยู่เนี่ย
เออหาไฟกูดิ
โอ้โหเอ้ยตัวอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยหนอน
ปอปอหนอนหนอน
หนอนยักษ์
<laughs> ไม่ไม่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอ๋ออ๋อเอาแกชน ก้อนหินเหรอ ตรงไปตรงไปมันมีทางไอ้นี่อยู่ ไฟ ก็คือเขาก็มองไม่เห็นขนาดนั้นนะมันเหมือนกับเขาเหมือนเล่นอยู่อะแต่เขาบินได้เฉยๆอะ เขาก็ต้องอาศัยไฟเขียวๆจากแกเนี่ย
เย
ทางนี้ไป
้ย
base camp 2โอเค <chuckles> ปวดท้อง ปวดท้องอึแล้ว ขอให้ผ่านแมตช์นี้สักหน่อยเถอะ ปอจะไปไหนอะ
เอาไม่ถูกเหรอ
base camp 1เปล่าเปล่า ถามเฉยเหมือนมีตัวอะไรกำลังคลานไปหาแกเลยเขาได้ยินเสียง
อะ
เขาเนี่ยมันหลังเออมันกำลังวิ่งไล่แกไอหมีไอหมีตัวเดิม
เฮ้ย มีอะไรหนอนไม่ใช่เหรอ
เอามันมีหมีด้วยอะ หมีหรือหนอนอะ
หนอนยักษ์ด้วย
เออ <chuckles>
<laughs>
ไอตรงนี้คืออะไร base camp 2เฮ้ย คือน้ำมันหมดเหรอ
ไม่รู้อยู่ดีรถมันเหวอ แล้วมันก็
<laughs>
ชนกำแพง
<chuckles>
เอาไอ้เชี่ยต้องไปปั่นไฟใหม่
<laughs> ข้างล่างปะ โอ้หัวขาดเลยอนาถว่ะ น่ากลัว
เรียบร้อย โอเครู้วิธีผ่านด่านนี้แล้ว
หัวหลุดเลย <laughs>
เอ้ากดคอมไม่ได้ไอ้เชี่ยมึงทำคอมบั๊ก
อ้าว แล้วมันพังเลยปะเนี่ย
<laughs> มันน่าจะพังแค่ตรงเนี้ยตรงที่มึงกดเนี่ย
<laughs> ตายตายทั้งหมดในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ไงเข้าใจปะ รถแกกำลังจะไหม้ปะ ปอ รถควันขึ้น <laughs> เขาเห็นรถควันขึ้นน่ะ
อะไร ไม่เห็นเลย
หรือว่ามันเป็นแค่เอฟเฟกต์ตอนขับวะ
ควันสีอะไร
มันดูเทาๆมันดูแบบ หรือว่าไหนไหนแกลองหยุดขับเฉยๆดิยืนอยู่เฉยๆแป๊บนึงดิ เออหรืออ้าวไม่ไปเลยไปเลยไปเลยมัน อาจจะเป็น แค่เอฟเฟกต์ตอนขับกับ snow ก็ได้ แต่รถมันไม่น่ามีวันพังไหมมันน่าจะแค่หมดอะ
ไม่กูว่ามีวันพัง
น้ำมันหมด base camp หนึ่ง
เนี่ยน้ำมันหมดแหละ ของจริงแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs>
แล้วก็ถึงพอดีไหมหรือยัง
เออโอเคไม่เห็นตึกเลย
อ๋อนี่มีอีกคันหนึ่งอยู่ในอุโมงค์นี้ เจอปะ
ไม่แต่ตรงนี้เรา
อ้าวแกอยู่ไหนนี่
base camp 1 base camp 1
ก็เราเคยมาแล้วไงครั้งหนึ่งอะ ไอ้ตรงเต็นท์อุโมงค์สีน้ำเงินตรงเนี้ยมี
อัปโหลดคอมพิวเตอร์ไฟล์
รถอีกคันนะ
อยู่ไหนหาตึกให้กูดิ
โอ้โหรถมีสี่คัน <chuckles> ตึกเหรอตึกก็เนี่ยต้องตรงมาแกไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้แกไปไหนแล้ววะ
อยู่ใน
ฮัลโหล
เนี่ยกูอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ไงนี่ไงนั่นแหละตึกนั่นแหละ
อ๋อเครื่องปั่นไฟ
เครื่องปั่นไฟ
โอ้ย
อ้าว
<chuckles>
<laughs>